คุณนี้ครับตอนนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยกระแสสมุนไพรอารมณ์ดีเนี่ยหรือกัญชานั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลย ทราบมาว่าบริษัทของเราเนี่ยมีการนำกัญชาเนี่ยมาผลิตด้วยทำเป็นตัวอะไรครับผม
ต้องขอเชิญคุณพิชัยนะคะ เดี๋ยวคุณพิชัยจะมาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ครับผมเรียนเชิญคุณพิชัยครับผม สวัสดีครับคุณพิชัยครับสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเชิญนั่งครับผมเชิญนั่งครับ
ครับ
โอ้โห เมื่อกี้นี้ผมคุยกับคุณอิงไว้นะครับคุณอิงได้บอกไว้ว่า
ครับ
เราได้มีการนำสารสกัดจากกัญชามาร่วมมือกันนะระหว่างบริษัทสมุนไพรภูมิพฤกษานะครับผมกับบริษัท กาแฟ 24 Coffee นะครับผมเรามีการร่วมมือกันยังไงครับคุณครับ
ก็คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
บริษัท24 Coffee International เนี่ยเปิดมาแล้ว
ครับ
3 ปีนะครับแล้วเราก็เป็นเจ้าตลาดเรื่องของตู้กาแฟหยอดเหรียญอยู่
ครับ
ล่าสุดเราก็ได้ MOU กับหน่วยงานรัฐที่เขาได้เรื่องของใบอนุญาตนะครับ
ครับผม
แล้วก็มา MOU เป็นตู้กาแฟหยอดเหรียญ
ครับ
รุ่นที่ 2 ก็คือกาแฟผสมกัญชาสมุนไพร
ครับ
และบริษัทภูมิพฤกษาของคุณอิงเนี่ยนะครับก็มีบริษัทลูกก็คือบริษัทในเครือคือ
ครับ
JS Natural ก็มาโคกันร่วมกันจะผลิตภัณฑ์เรื่องของสินค้าที่ผสมสมุนไพรกัญชาเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
บวกกับได้เห็น
ครับ
แนวโน้มว่าธุรกิจนี้ก็น่าสนใจก็เกิดการร่วมมือกัน จะทำเรื่องของการขยายแฟรนไชส์เรื่องของตู้กาแฟหยอดเหรียญไปด้วยกัน
ครับ ครับทีนี้ต้องมีแผนการตลาดเรามีการวางแผนการตลาดแบบไหนครับ
อ๋อโอเค
ครับ
รูปแบบของที่นี่เป็นลักษณะของการทำรูปแบบเป็นแฟรนไชส์
ครับ ครับผม
รูปแบบแฟรนไชส์คือสมมติว่าคุณฟิลสนใจ
ครับผม
นะครับก็ซื้อแฟรนไชส์เราพอซื้อแฟรนไชส์เราปุ๊บเราก็สามารถเอาตู้เนี่ยทั้งตัวโครงและตัวตู้
ครับ ครับผม
เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณฟิลได้เลยนะครับก็สามารถเปิดเราขายกาแฟผสมสมุนไพรกัญชาแก้วละ
ครับ ครับ ครับ
20 บาท
ครับ
นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่คนทั่วไปทั้งตลาดบนตลาดล่างเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถจับต้องได้ถูกไหมครับ 20 บาทถูกไหมครับถามว่าถ้า
ครับผม ครับผม
20 บาทได้ชิมเป็นไงบ้างครับสมุนไพรกัญชา
คุ้มค่าครับ <laughs> อันนี้ถ้าผมสนใจเนี่ย
โอเค
พี่พิชัยมีรายละเอียดกันในช่องทางการติดต่อถ้าลูกค้าที่ชมอยู่หรือท่านผู้ชมเนี่ยสนใจต้องทำยังไงครับ
ก็วิธีการง่ายเลยจริงๆถามว่าอย่างที่บริษัทภูมิพฤกษาก็มาโคกับบริษัท
ครับ ครับ ครับ
24 Coffee International ถูกไหมครับโดยมีสัตว์ลูก
ครับผม ครับ
JS Natural เนี่ยนะครับมาโคกันสามารถติดต่อที่บริษัท
ครับ
JS Natural ได้เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราขายเป็นรูปแบบของแฟรนไชส์
ครับ ครับ
ส่วนว่ารายละเอียด detail ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายทีว่าเอ๊ะเราพอสามารถเราซื้อแฟรนไชส์ปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
เราเจ้าของแฟรนไชส์ก็จะกำไรขายแก้วละ20 บาท
ครับ
กำไรแก้วละ9 บาทเลย นะครับ
โอ้ 9 บาทเลยนะครับเราต้องบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับกระแสนิยมมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับตัวกัญชานะครับนำมาเป็นกาแฟร้อนผสมกันนะครับแล้วก็ออกมาเป็นสมุนไพรต้นตำรับไทยแบบนี้นะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อให้นะครับทางด้านหน้าจอนี้นะครับก็ติดต่อกันมาได้นะครับผมว่าตอนนี้นี่เรียกว่าเป็นอาชีพที่20 บาทเนี่ยผมว่าโอ้โห นะขายดีแน่นอนนะก็สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ชัวร์ครับ อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยครับอร่อยมากๆเลยครับอร่อยมากๆเลย
โอเค ครับ
ยังหอมอยู่เลยครับตอนนี้นะ
อ๋อสุดยอดเลยฮะนะครับ
อันนี้หมายถึงว่าเรารับประกัน3 ปีเหรอฮะแล้วตู้ต่อตู้
รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ตลอดชีพตลอดชีพเลยโอ้โห คุ้มมากครับท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆนะฮะ
ไม่พอนะครับ
ครับ
การที่เราเป็นสมมติว่าการที่เราเป็นตัวแทน
ครับ ครับ
หรือ เราซื้อแฟรนไชส์เนี้ยหนึ่งเราไม่ใช่แค่เป็นเจ้าของตู้อย่างเดียว
ครับผม
นะครับแต่เรามีสิทธิ์เป็น master franchise ได้ด้วย
ยังไงครับผมยังไงครับค่ะใช่ครับ
หมายความว่ายังไง วันนี้เกิดว่าคุณฟิล
ครับ
ซื้อแฟรนไชส์ของเรา
ครับ
คุณฟิลสามารถได้สิทธิ์ในการแนะนำแฟรนไชส์ต่อได้ด้วย
หมายถึงว่าพอผมซื้อไปแล้วผมไปแนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งซื้อผมก็จะได้ค่าเขาเรียกว่า
แนะนำด้วย
ค่าแนะนำ
ค่าการตลาด
ก็คือได้เป็นทอดๆต่อกันไป
ถูกต้องครับ
โอ้โหใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับถึงจะคืนทุนนะครับ
อ๋อโอเคคืออย่างนี้จริงๆใช้เวลาประมาณสัก
ครับ ครับผม
4-5 เดือนก็คืนทุนแล้วครับอยู่ที่ทำเลเลย
4-5 เดือนเองเหรอครับ
ถูกต้องครับ
ทำไมมันถึงใช้ระยะเวลารวดเร็วขนาดนี้
เอ้าก็อย่างที่บอกว่าถ้า 4-5 เดือนคืนทุนไปหมายความว่าไงแสดงว่าเดือนหนึ่งเราได้ประมาณสักหมื่นเศษ
ครับผมอ่ะเรียกว่าวันนี้เป็นข้อมูลดีๆนะครับเรียกว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยเรียกว่าได้อาชีพเขาเรียกว่าต้องเป็นแบบว่าอาชีพหลักได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับพี่พิชัยมากๆเลยนะครับว่าสำหรับข้อมูลดีๆนะครับที่ให้กับเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ